ครับเราแต่งค่าวก้อม มาสามวันแล้วนะครับก็ได้มาสามบาทนะครับ ก็คือข้าวสามบาทนั่นนะครับเห็นไหมครับ บาทแรกนี่ก็จะเป็นบาท อ่าบาทก้อมนะครับ บาทที่สองนี่ก็จะเป็นบาท สลัดขึ้นนะครับห่างมันจะสลัดขึ้นไปข้างบนบนนะเสียงตรีนะครับ บาทที่สามนี่มันก็เป็นบาทสลัดลงห่างมันจะสลัดลงมาเสียงสามัญนะครับเห็นไหมครับ แต่งค่าวก้อมนั้นสำคัญดิหลี ฉันตลักมี เขียนไปตามหั่น สำนวนเจิ้นจีบ่มีขีดขั้น กึดไผ่มันม่วนซึ้ง แบบมีมากหลายมายายหมดลึงไผ่ดีไผ่ได้เอาไป ครับทีนี้เราเอาบาทฉันทลักษณ์บาทเข้าก้อมมันนะบาทก้อมเนี่ยนะครับมาแปะทั้งรูปนี่อีกบาทหนึ่งนะมันก็จะเป็นข้าวสี่บาทนะครับ ที่นิยมเขียนกันทั่วไปก็มีแค่นี้แหละครับมา ถ้าเราจะต่อก็ก้อยอ้วมกันนะครับมาวันนี้เรามาต่อแค่ให้ได้สี่บาทก่อนนะครับมาเห็นไหมครับ แบบมีมากหลาย มายายหมดลึงไผ่ดีไผ่ได้เอาไปนะครับอ่าอันนี้ก็คือฉันทลักษณ์บาทลงนะครับอ่าเห็นไหมครับ อ่าทีนี้เราเอาบาทก้อมมาต่อนะครับ บาทข้าวก้อมบาทก้อมมาต่อนะครับมาแถมบาทเดียวนะครับมา อ่า ฉันทลักษณ์บาทก้อมก็ บาทแรกนี่ก็เน้นลงเสียงตีนะครับมาตีสั้นตี อ่าตายหรือ ตีเสียงยาวก็ได้นะครับมา บอ อ่าบ่ใจ อ่าบ่บ่ใจมา มาตื้อนะครับอ่าตื้อนะครับมาเห็นไหมครับตื้อ ใจตัวตะนะครับ อยากฮืออยาก อ่า อันนี้ อ่าบาทที่แล้ว บาทลงลงไปนะครับสามัญนะครับแต่ ตรง ใต้วรรคที่สองนี่จะต้องสระไอเหมือนกันนะแต่ต้องเสียงเสียงจัตวานะครับมาคือการต่อในเข้าระหว่างบาทบาทสองบาทนี่นะครับมา บ่ใจมาตื้ออยากฮืออ่าอยาก อ่าอยาก ใจตัวอยนะครับอยากนะครับออกเสียงยอยักษ์ไทยนะครับอยากฮือ อ่าฮือภาษา ละนาก็บ่มีอะกันย้อนนะครับตื้อฮือนะครับฮือเข้าใจ เข้านะครับ เข้าจะต้องมีอ่าไม้ซัดตัวนะครับอ่าถ้ามาเนี่ยมันจะเป็นไม้โกไว้นะครับอ่าไม้โกบาลีนะครับ เข้าใจนะครับมาใจเห็นไหมครับ สืบสาน สืบสาน อ่า ทีนี้มันต้องลงสระไอนะครับมันสัมผัสสามัญนะอ่า อ่าสระไอนะครับสืบสานเฮลไว้นะครับเฮลไว้ เฮลไว้นะครับ สืบสานเฮลไว้ อ่าทีนี้อ่าเห็นไหมข้าวก้อมมันก็จะได้ลงเสียงโทพิเศษอะครับมา โบราณ อ่า โบราณ โบราณแบบเบ้า นะครับ อ่าแบบเบ้าเห็นไหม การลงอย่างนี้ก็มีไม่ซ้ำเนี่ยแถมกำโบราณแบบเบ้าโบราณแบบเบ้าก็จบนะครับมาอย่างนี้นะครับ อันนี้เนี่ยปริวรรตเป็นภาษาปริวรรตแบบที่สองนะครับ ก็คือการยืมเอาอักษรไทยนะครับมาปรับเทียบนะครับอืมเพื่อเป็นอักษรล้านนาเนี่ยนะครับ มา อย่างเช่นเอาตัวบอใบไม้เนี่ยยืมมาเป็นตัวบะอย่างนี้นะครับมาบอนะครับมันต้องเอา ไม้ก่อนี่มาไม้ก่อไม้กังนี่ละมาแล้วนะครับอ่าอ่าน ตัวอีกก็บอแล้วนะครับบอใจนะครับ อ่าบอใจนี่ก็เอาตัวจะนะครับอ่าตัวจะเอาตัวชอช้างยืมมาเป็นตัวจะนะครับมาอย่างนี้นะครับบอใจนะครับมา มาตื้อนะครับอ่า อ่าตื้อนี่ความจริงอ่าในภาษาล้านนาบนมีอะกันย้อนนะครับแต่ประกอบเป็นไทยแล้วเขาก็ ใส่ให้พวกน้อยว่ามันมันเขียนเป็นภาษาไทยผสมผสานกันแล้วนะครับมันก็ตื้อเอี้ยทื่อนะทื่อนะครับตื้อ อยาก อ่าอยากนี่มันตัวอยนะครับอืม อ่าอยากนะครับอ่านว่าอยากนะครับ อยากฮื้ออันนี้ฮื้อก็เหมือนกันนะครับใส่ออ่างข้างบนเหียครับอ่าอากันย้อนนะครับฮื้อเข้า อ่าเข้าอย่างเข้าอย่างเฮาก็มาต้องเอาไม้ซัดมาแล้วนะครับมามันเอาแค่อย่างนี้มันก็เข้าแล้วนะเข้าใจนะครับ เข้าใจนะครับ สืบสาน อ่าสืบสานนะครับอ่าตรงตัวเลยนะครับสืบสานนะครับเฮลไว้นะครับเฮล อ่าตัวละนะครับแตนตัวฮะ เฮลไว้นะครับเฮลไว้อ่าเฮลไว้ โบราณโบราณบัวอ่า อ่าโบราณนะครับแบบ แบบเบ้า ในภาษา อ่า ตัวละนี่นะครับ อ่าถ้าไปอีอ่านบัวลานนะครับไม่ใช่บัวหานนะครับเพราะว่าอันนี้มันเป็น ถ้าประกอบคำขึ้นเป็น ภาษา บาลีแล้วเนี่ยก็อ่านเป็นตัวละนะครับ แต่ถ้าเป็นภาษาชาวบ้านอ่านอย่างนี้ อ่านเป็นตัวฮอนงโหมนะครับเฮลไวนะครับโบราณแบบเบ้าอ่าอย่างนี้นะครับ ทีนี้มาเป็นภาษาปริวรรตแบบที่สามนะครับ ก็คือการที่เอาภาษาไทยนะครับมาเขียนตามกำอู้ภาษาล้านนาตำบลบนนะครับภาษาล้านนาเปิ้นว่าอย่างใดนี่ ก็เขียนไปตามนั้นนะครับอืมสะกดให้ได้ตามนั้นแต่มันก็จะมี จุด จุดอ่อนจุดด้อยอยู่ประมาณอ่าสองสี่ห้าจุดนะครับอ่าเขาก็ แก้ไขกันไปนะครับอ่า บอนะครับอืมได้ยินเสียงบอนะครับอ่าอย่างอีกับบอนะครับบอใจนะครับอ่าทีนี้มันใจอะครับ มันต้องเอาจอจานเขียนนะครับอ่าใจนะครับได้ยินเสียงใจแล้วมันจะไปเอาชอช้างมาเขียนมาได้เพราะว่าอันนั้นเป็นเทียบนะครับเป็นเทียบเป็นชอช้างเป็นเทียบเป็นตัวจ้าแล้วนะครับอ่าแต่อันนี้เอาภาษาไทยเขียนนะครับ บอใจนะครับต้องจอจานนะครับใจ อ่าใจ ใจอ่าบอใจ ไม่เสียงโทไม่โทนะครับมาว่าจอจานเป็นอักษรกลางในภาษา อ่าไทยนะครับกจดตดตบปอนะครับมาผันในคู่เสียงนะครับใจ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 นะครับมานะครับมา มาตื้อนะครับได้ยินเสียงตื้อแล้วมันต้องต่อเต่านะครับตื้อนะครับ ตื้อเสียงตีนะครับอ่าใจไม่ตีนะครับอ่าตื้อนะครับมาอยาก อยากฮื้ออ่าอยากฮื้ออ่าฮื้อเสียงโทพิเศษนะครับ อ่าเสียงโทพิเศษนี่มีปัญหาแล้วนะครับอ่าฮื้อนะครับ ในเสียงโทพิเศษเนี่ยตัวฮะเป็นอักษรสูงนะครับในภาษาล้านนานะครับโดนไม้ขอจ้างเข้าไปนี่ ออกเสียงโทพิเศษนะครับฮื้อนะครับอ่า อันที่สองนี่ภาษาปริวรรตแบบที่สองนี่ก็ ยืมตัวหอหีบมาเป็นตัวหะนะครับอืมโดนไม้ขอจ้างเข้าไปก็ฮื้อตัวบนบนก็อ่า อันแบบที่สามนี่คือเอาภาษาไทยมาเขียนนะครับอ่า ตัวหอหีบนะครับไม่ใช่ตัวหะเหออะไรทางบนบนนะครับอ่าเอาภาษาไทยมาเขียนนะครับเขียนแบบไทยอ่านแบบไทยนะครับ อ่านว่าฮื้อนะครับฮื้อโทปกตินะครับเพราะนั้นบ่มีวรรณยุกต์โทพิเศษ ที่จะเขียนฮื้อตัวบนบนปุ้นนะครับมาเพราะนั้นก็ จะต้องดัดแปลงตรงนี้แหละจ้ะไม่ต้องไปดัดแปลงที่อื่นครับมาอย่างอย่างนี้นะครับ อ่าอ่าบางคนเอาเอาไม้เอกใส่มันก็ใจมันไปเปิบมาเป็นใจมันไปได้เลยครับมาได้นะครับไม่ต้องไปไม่ต้องไป ยุ่งกับเปิ้ลนะครับเปิ้ลสะกดได้ก็ต้องสะกดไปนะครับอ่าเนี่ย บางคนเอาเอาไม้เอกเนี่ยใส่เข้าไปนะครับ อ่าไปเปิบว่าใจนะครับอ่านว่าใจอ่านมันอ่านมาได้ครับเพราะคนไทยฝรั่งมามันอ่านมาได้เพราะก็อ่านใจอยู่ดีนะครับ อ่าใส่อย่างนี้ครับเมื่อเปิ้ลอ่านใจนะครับอืม อันนี้อ่ะอันนี้ฮื้อนะครับอ่าต้องดัดแปลงตัวนี้นะครับอ่าเพราะในส่วนตัวผมเอาจุดประดับไว้นะครับฮื้อหูไว้ว่าอ๋อกำที่มีจุดกับไม้โทเนี่ยนะครับ ฮื้ออ่านฮื้อนะครับอ่าฮื้อทางบนมันนะครับ ถ้าอื่นมันต้องไปดัดแปลงเปิ้ลนะครับดัดแปลงตัวนี้ตัวเดียวนะครับอ่าอันที่มัน บัดตัดบัดตรงเปิ้ลนั่นนะครับอ่าไปดัดอันที่เปิ้ลตัดบัดตรงไปดัดไปแปลงเปิ้ลอย่างครับอ่าเข้านะครับ อ่าเข้าเสียงโทพิเศษนะครับเห็นไหม ถ้าเป็นคนไทยพวกก็อ่านเข้านะครับโทธรรมดาเอาจุดประดับใส่เข้านะเข้าใจนะครับ เข้าใจนะในภาษาไทยเปิ้ลก็อ่าเอาไม้ม้วนเขียนก็ได้นะครับอ่าใจนะครับอ่า ใจก็ใส่ไม้จัตวาเปิ้ลก็ใจแล้วนะครับอ่าอย่างนี้นะ สืบ สืบสารอ่า เฮลนะครับเฮลได้ยินเสียงเฮลนะครับต้องฮอนฮูกนะครับมาเฮล เฮลไวนะครับอืม โบราณ อ่าโบราณนะครับโบราณ แบบ แบบเบ้าอ่าเบ้าเสียงโทพิเศษนะครับอ่า เอาจุดใส่นี่กับเบ้า นะครับตามแบบฉบับของผมนะครับมา แบบเบ้าอ่ะบางตีเปิ้นใจตัวเอียงนะครับอ่าผมหันมาก็เปิ้นใจตัวเอียงนะครับอ่าเขาจะใจตัวเอียงตัวหนาตัวขีดเส้นใต้ก็แล้วแต่จะดัดแปลงนะครับดัดแปลงตัวเดียวนะครับไม่ต้องไปดัดแปลงที่อื่นนะครับอ่าได้แล้วนะครับ เราเอาไปต่อนะครับอ่าก็แค่นี้แหละครับสี่บาทนะครับข้าวสี่บาทนะครับ อ่าเห็นไหมก็แค่นี้ก็สมบูรณ์แล้วนะครับอ่าถ้าจะต่อแถมก็ก็อู้กันนะ ก็ก็อู้กันนะเอาหลังจาก วันพูกก่อนนะฮะพวกเราจะจอยก่อนนะครับอ่า แต่งข้าวก้อมนั้นสำคัญดีหลี ฉันตะลักมีเขียนไปตามหั่นสำนวนจื้นจีบ่มีขีดขั้นกึดไผมันม่วนซึ้ง แบบมีมากหลายมายายหมดลึงไผดีไผได้เอาไป บ่ใจมาตื้ออยากฮื้อเข้าใจสืบสานเฮไวโบราณแบบเบ้า โบราณแบบเบ้า ครับมันพวกเราจะมาจอยให้ฟังนะครับ